อย่างนี้ใช่ปะ
เออเธอต้อง
ไม่คืออยู่อย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ครับอยู่อย่างนี้เสร็จ
รองเท้าต้องหลุดแล้วนะลูกตอนเนี้ยรองเท้าจะหลุดไปหมดแล้ว
ครับเสร็จคืออยู่มาเนี้ย
เออแล้วก็เราจะได้ถีบอย่างนี้เออเธอ
เอออย่างนั้นแหละ
ถีบล่วง
แล้ว
ล่วงมาเสร็จ ยังนอนอยู่นอนอยู่เดี๋ยวมึงลุก
อ๋อ โอ๊ย
มอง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 มันมองมัน
ลุกขึ้นไปมอง
ไม่ มองมันมองมัน อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก
อ๋อ
ผมรู้แล้วใช่ไหม
หนูลุกหนูลุก
โอ๊ยหอบแล้วเนี่ย
อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้าขึ้นมาแท็กเลย
กูแท็กไงดีวะลุกทันไหมเนี่ยไม่หมายถึงว่าถ้าอย่างนี้เหรอ
ฮะ อ่ะแกโชว์สิโชว์ก่อน
ไม่ หนู
โชว์ก่อนจะได้หนี
ต้องยืดตัวนิดนึง
อ่ะฮะอ๋ออย่างนี้โอเคนะ
มานี่ ไป
ผมนะอันนี้
ขึ้นอย่างนี้เลยขึ้นอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
เออแกก็ แกก็
ตึงกระโดดขึ้นขึ้นสอง เตะขึ้นขึ้นขึ้นมาตัวมันกลับอีกด้านอีกด้าน
อ๋อยังไงวะ
หันหน้ามานู้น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 
ขึ้นมา จับมันไขว้เอาขา
โอ้ย
อย่างนี้
โอ้ย
กดกดยอมไหม
ยอมไหม
กดกดกดอีกอย่างนี้ต้องยอม
ไม่ยอมให้ฉันนอนที่นี่ไหม
พี่พลเจ็บก่อนกดลงไป
ยอมไม่ยอม
ไม่
ไปเรื่อย
ไม่ยอมใช่ไหม
ยอมแล้ว ยอมแล้ว ยอมแล้ว
อยากนอนไหนก็นอนไป อยากนอนไหนก็นอนไป
อยากนอนไหนก็เธอเลยเอาเลย
พี่บัวพลิกลง
ง่ายอย่างนี้เหรอได้แล้วก็ตุ้มไปคนก็ไม่ไหว ประมาณนี้ลูก แล้วคนที่คนก็ มันหงายได้นะลูกเลย ประมาณนี้อ่ะขอให้ทุกคนโชคดีเด็กๆสนุก
มันคือสงคราม
คือสงครามชัดๆ อยู่ได้หรอกหายใจไม่ออกก็มาทันทีเลยพี่นายมุกหายใจไม่ออกเก่ง
ดีดีงามดีงามชอบเลยชอบเลย
จริงเหรอล้างคอแรงเลยเหรอ
นายดูเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่
ไม่ผมว่าไม่รู้ไง
นี่แค่ซ้อมนะฮะผมก็รู้สึกว่า เหนื่อยเหนื่อยแล้วฮะ ทีมที่ต้องใช้พลังงานเยอะมากครับคือมันเป็นอีกเขาเรียกว่าไงใช้พลังงานอีกรูปแบบนึงอ่ะใช้แรงกายอ่ะ ผมเหนื่อย
เหมือนเป็นฉากแอคชั่น
action เยอะๆ